รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับรายการปันฝันปันยิ้ม รายการที่พร้อมจะเป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือสังคม ออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์เวลา บ่ายโมง 5 นาทีทางช่อง 5 แห่งนี้นะคะ วันนี้ฝนพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดสุโขทัยเพื่อมาพบกับเรื่องราวดีๆของเยาวชน จากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดสุโขทัยที่ได้รับโอกาสจากหลายภาคส่วนในการร่วมปันฝันปันยิ้ม และให้โอกาสทางด้านวิชาชีพกับน้องๆ ในการออกไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ โดยการให้โอกาสนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งเสริมประสิทธิภาพการมีส่วนร่วมของเครือข่ายธุรกิจ ในด้านการศึกษาและอาชีพสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนได้จัดทำขึ้น โดยได้ร่วมกับภาคเอกชนและภาคประชาสังคม เพื่อนำไปสู่การป้องกันการกระทำผิดซ้ำของเด็กและเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมสำหรับรายละเอียดทั้งหมดของโครงการนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดสุโขทัยกันได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะฝนก็อยู่กับคุณลดาวันปั่นเงินผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุโขทัยซึ่งวันนี้ค่ะท่านได้ให้เกียรติมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการให้โอกาสกับน้องๆเยาวชน ในด้านการประกอบอาชีพ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนถามทั้งท่านผอ.สักนิดนึงนะคะว่าปัจจุบันนี้ค่ะสถานพินิจแห่งนี้มีเยาวชนที่อยู่ในความดูแลจำนวนเท่าไหร่คะท่าน
ค่ะ ในปี 2561 นี้นะคะ มีเด็กและเยาวชนถูกจับกุมมาดำเนินคดีทั้งหมด 205 รายค่ะ แต่ที่ปัจจุบันนี้ที่เรามีการควบคุมตัวอยู่มีอยู่ 26 รายค่ะ เป็นน้องเยาวชนชาย 23 แล้วก็น้องเยาวชนหญิง 3 รายค่ะ
ค่ะแล้วเยาวชนที่นี่จะต้องฝึกอาชีพหรือเปล่าคะท่านผอ.
ค่ะ การฝึกอาชีพนี้ก็เป็น หนึ่งในโปรแกรมการบำบัดแก้ไขฟื้นฟูนะคะ สถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุโขทัยเลยเนี่ยเป็นการควบคุมตัวเด็กในระยะเวลาสั้นๆ
ค่ะ
กิจกรรมหลักของเราก็คือการแก้ไขบำบัดฟื้นฟู ส่วนด้านของการฝึกวิชาชีพก็จะเป็นหนึ่งทางเลือก คือเป็นกิจกรรมเสริมที่เราทำให้กับน้องๆ
ค่ะ
แล้วเราก็พยายามหาวิชาชีพหลากหลายสาขามาให้น้องๆได้ทำค่ะ อย่างเช่นน้องๆเด็กผู้หญิงนะคะ เราก็จะมีการฝึกวิชาชีพด้านการช่างสตรี
ค่ะ
เย็บปักถักร้อยค่ะ ส่วนน้องๆผู้ชายก็จะเป็นในเรื่องของศิลปะประดิษฐ์ อย่างปัจจุบันนี้ที่เราทำอยู่ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาชามสังคโลก แล้วก็การประดิษฐ์ เครื่องใช้แล้วก็กระปุกออมสินจากไม้ไผ่ซึ่งเป็นวัสดุหรือวัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนของเขาอยู่แล้วค่ะ
ท่านผอ.คะแล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้น้องๆได้ออกไปฝึกอาชีพกับสถานประกอบการซึ่งเป็นเครือข่ายของภาคเอกชนที่มาร่วมให้โอกาสกับน้องๆคะ
เนื่องจากกรมพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนของเรานะคะ มีนโยบายในการป้องกันเด็กและเยาวชนกระทำความผิดซ้ำค่ะ ก็เลยกำหนดให้ทางสถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนทั่วประเทศเนี่ยดำเนินโครงการจัดหาเครือข่ายค่ะ โดยการจัดโครงการส่งเสริมประสิทธิภาพการมีส่วนร่วมของเครือข่ายธุรกิจในด้านการศึกษาและอาชีพสำหรับเด็กและเยาวชนค่ะ แล้วก็เป็นโชคดีของเราที่เราได้มีโอกาสเซ็น MOU กับทางบริษัทโตโยต้าจังหวัดสุโขทัยนะคะโดยคุณวัฒนาเนี่ยคุณวัฒนาก็แจ้งความจำนงกับเรามาว่า พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนเข้าไปฝึกงานที่ศูนย์โตโยต้าจังหวัดสุโขทัยแต่เนื่องจากเด็กและเยาวชนของเราเนี่ยเป็นเด็กที่อยู่ในระหว่างการควบคุมตัว
ค่ะ
ตามคำสั่งของศาลเพราะฉะนั้นเราต้องประสานไปที่ศาลเยาวชนและครอบครัวค่ะเพื่อขอให้ทางศาลเยาวชนและครอบครัว ได้พิจารณาเกี่ยวกับการนำเด็กและเยาวชนออกมาฝึกวิชาชีพในครั้งนี้ นอกจากศาลเห็นชอบแล้วก็อนุญาตให้เด็กออกมาแล้วทางคณะกรรมการสงเคราะห์ของศาลเยาวชนและครอบครัวค่ะท่านก็ให้ความกรุณาเราอีกโดยการสนับสนุนในเรื่องค่าใช้จ่ายในการที่คณะเจ้าหน้าที่เข้าไปสอดส่องเด็กและเยาวชนตลอดระยะเวลาการฝึกงาน3 เดือนของเด็กด้วยค่ะ
นอกจากที่ศูนย์โตโยต้าจังหวัดสุโขทัยแล้วยังมีเครือข่ายภาคเอกชนหรือภาคประชาสังคมอื่นๆที่เข้ามาสนับสนุนด้านอาชีพให้กับน้องๆอีกไหมคะท่านผอ.
ก็มีเครือข่ายในส่วนของ ราชการนะคะ 14 หน่วยงานที่เข้ามาทำ MOU กับเรา แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเครือข่ายภาคเอกชน ภาคประชาสังคมอีก 10 แห่งที่เข้ามาทำ MOU ร่วมกับเราค่ะ
ท้ายสุดนี้ค่ะท่านผอ.อยากจะให้เครือข่ายภาคเอกชนได้มาสนับสนุนด้านใดอีกบ้างไหมคะ
มีความต้องการค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เครือข่ายที่เราทำอยู่
ค่ะ
เพิ่งเป็นการเริ่มนะคะ บริษัทโตโยต้าเป็นการเริ่ม แต่เรายังมีเด็กและเยาวชนที่รอโอกาสอีกมากมายนะคะ เราต้องการให้มีการจ้างงานเด็กและเยาวชน ได้มีการสร้างอาชีพให้กับเด็กและเยาวชน จริงอยู่ว่าเด็กส่วนใหญ่แล้วหลังจากได้รับการปล่อยตัวออกจาก สถานที่ควบคุมแล้ว ส่วนใหญ่เนื่องจากเขาอยู่ในวัยเรียนเขาจะกลับไปเรียน เครือข่ายทางด้านการเรียนเรามีแล้วค่ะ ตอนนี้เราต้องการเครือข่ายในด้านการสร้างอาชีพจ้างงานของเด็กและเยาวชนนะคะ เพราะเด็กของเราหลายคนเนี่ยมาจากสภาพครอบครัวที่ยากจนค่ะ เด็กเขาจะต้องดิ้นรน บางคนต้องหาเลี้ยงตัวเอง เราต้องการเครือข่าย หนีโอกาสนี้อยากจะขอเชิญชวนนะคะ เชิญชวนบริษัทห้างร้านสถานประกอบการต่างๆนะคะ ให้เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนของเรา ซึ่งเขา ได้ผ่านกระบวนการแก้ไขบำบัดฟื้นฟู ได้มีการเตรียมความพร้อมก่อนการปล่อยตัวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรารอเพียงแต่ว่าสังคมได้ให้โอกาสน้องๆ ได้ให้โอกาสน้องๆได้มีที่ยืน เราเชื่อว่าถ้าน้องๆได้มีงานทำมีรายได้หาเลี้ยงตัวเองได้ ยิ่งถ้าดีไปกว่านั้นหาเลี้ยงครอบครัวเขาได้แล้ว โอกาสที่เขาจะกระทำความผิดซ้ำเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ โอกาสนี้ขอฝากเลยนะคะ
ค่ะเราก็ได้ทราบถึงที่มาของการให้โอกาสในการสานฝันให้กับน้องๆเยาวชนที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุโขทัยแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูงนะคะที่กรุณามาให้ข้อมูลกับรายการปันฝันปันยิ้มขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงหน้าเราไปฟังความคิดเห็นของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุโขทัยกันบ้างดีกว่าค่ะว่าเพราะเหตุใดจึงให้โอกาสน้องๆได้ออกไปฝึกอาชีพนอกสถานที่ได้นะคะติดตามชมกันต่อช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากช่วงแรกเราได้พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุโขทัยเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นที่เครือข่ายภาคเอกชนได้มาให้โอกาสด้านอาชีพกับเยาวชนไปแล้วนะคะแต่การที่จะออกไปฝึกอาชีพนอกสถานที่นั้นต้องได้รับการอนุญาตจากท่านนี้ก่อนค่ะต้อนรับท่านชัยวัฒน์เตชภาสรนันท์ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุโขทัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านคะเพราะเหตุใดทางศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุโขทัยถึงได้ให้โอกาสกับน้องๆจากสถานพินิจได้ออกไปฝึกงานนอกสถานที่คะท่าน
คือต้อง เรียนอย่างนี้ก่อนครับว่า ศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ย มีบทบาทและภารกิจเนี่ยต่างจากศาลอื่น นะครับ แม้ว่าศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ยจะเป็นศาลชั้นต้นแต่ภารกิจเนี่ยต่างกับศาลชั้นต้นอื่นไม่ว่าจะเป็นศาลแพ่งศาลอาญาหรือศาลจังหวัดก็ตามแต่
ค่ะ
ครับภารกิจของศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ย พิจารณาคดีแพ่งก็คือคดีครอบครัว พวก ฟ้องหย่ารับรองบุตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ การขอให้เป็นคนไร้ความสามารถเสมือนไร้ความสามารถเป็นเรื่องของสถานภาพบุคคล ในส่วนของคดีอาญาเนี่ยก็เป็น ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาหรือพระราชบัญญัติที่มีโทษทางอาญา โทษทางอาญาก็มีอยู่5สถานที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับว่าตั้งแต่ ประหารชีวิตจำคุกปรับกักขังริบทรัพย์สินนะครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยจำเลยที่ถูกฟ้องเข้าสู่ศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ย จะเป็นเด็กและเยาวชนนะครับจะต่างกับศาลอาญาหรือศาลจังหวัดซึ่งอันนั้นเป็น
ค่ะ
ศาลสำหรับผู้ใหญ่ นะ ในส่วนของ ศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ยซึ่งรับผิดชอบดูแล พิจารณาพิพากษาคดีอาญาที่เด็กกระทำความผิดเนี่ย เราก็ตามกฎหมายก็จะแบ่งเด็ก เกณฑ์อายุเนี่ยแบ่งเป็นว่าเกณฑ์อายุของเด็กเนี่ยก็เกินกว่า10ปีแต่ ไม่เกิน15นะครับถ้าเป็นเยาวชนก็15ปีแต่ไม่ถึง18ปีบริบูรณ์ถ้าครบ18ปีเต็มเนี่ยก็ต้องไปศาลผู้ใหญ่ณวันนี้นี่เป็นเด็กและเยาวชน
ค่ะ
แต่วันข้างหน้าต้องเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
ครับการส่งน้องๆออกไปข้างนอกเนี่ยก็เท่ากับว่าให้ไปเรียนรู้บริบทของสังคมในเบื้องต้น นะครับให้ไปเรียนรู้ การทำงานร่วมกับผู้ใหญ่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าน้องๆเขาจะได้รู้จักบริบทของสังคมว่าถ้าเขาทำงานในสังคมได้ เขา สามารถที่จะเรียนรู้ อยู่ภายในกฎเกณฑ์กฎระเบียบของสังคมได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะดำรงตนกลับเข้าไปอยู่ในชุมชนได้อย่างปกติสุข
แล้วหลักเกณฑ์การพิจารณาล่ะคะว่าน้องๆแต่ละคนคนไหนถึงจะได้ไปฝึกอาชีพข้างนอกหรือเปล่านั้นเนี่ยทางศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุโขทัยมีการพิจารณาอย่างไรบ้างคะท่าน
ต้องบอกว่าพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีครอบครัวพุทธศักราช 2553 เนี่ย โดยเจตนารมณ์แล้วเนี่ย คำนึงต้องบอกว่าคำนึงถึงสวัสดิภาพและอนาคตของเด็กและเยาวชน
อื
นะครับ
ม
ก็ มุ่งหวังที่จะ ให้การฝึกอบรมสั่งสอนสงเคราะห์ เด็กมากกว่าที่จะลงโทษ เราอยากให้เขาเนี่ยมองเห็นคุณค่าของตัวเอง
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ถ้าน้องๆรู้ แล้วมองเห็นคุณค่าของตนเอง รักตนเองนะครับแล้วก็เคารพตนเองแล้วเนี่ยการที่จะทำประพฤติตนให้ชีวิตตกต่ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีส่วนน้องๆที่จะออกไปฝึกงานในสถานประกอบการข้างนอกได้เนี่ยอันที่หนึ่งก็คือต้องมีความมุ่งมั่นและตั้งใจที่อยากจะฝึก ต่อมาคือว่าต้องมีความประพฤติดี
อืม
เป็นเด็กอยู่ในสถานพินิจ ที่ประพฤติตนเรียบร้อยไม่เคยทำผิดกฎระเบียบของสถานพินิจนะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่า เด็กและเยาวชนที่จะมา ออกมาฝึกได้อะอย่างน้อยที่สุดเนี่ย เมื่อเขากระทำความผิดแล้วในเบื้องต้นเนี่ย ศาลส่งเขาไปควบคุมดูแลในสถานพินิจเพื่อให้สถานพินิจเนี่ยได้ขัดเกลาในเบื้องต้นเขาก็น่าจะอยู่ในสถานพินิจอย่างน้อย3เดือนก่อน
อ
นะครับ 3เดือนก่อนเพื่อประเมินผล
ืม
ว่า พฤติกรรมของเขาเป็นยังไงอีกอันหนึ่งก็คือว่าเด็กและเยาวชนเนี่ยต้องมีแนวโน้มพฤติกรรมเนี่ยที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราส่งเด็กออกมาข้างนอกแล้วมาสร้างปัญหาให้กับสถานประกอบการ มันก็จะไม่เป็นผลดี
โอ้โห ตอนนี้เราก็ได้ทราบถึงเหตุผลที่ศาลเยาวชนได้ให้โอกาสน้องๆออกไปฝึกอาชีพกันแล้วนะคะ วันนี้ฝนก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุโขทัยเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้โอกาสกับรายการปันฝันปันยิ้มในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นี่ครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ผู้ใหญ่ใจดีได้ให้โอกาสกับพวกเขาแล้วนะคะ อยากทราบว่าน้องๆได้ออกมาฝึกอาชีพที่ศูนย์โตโยต้าสุโขทัยนั้นจะรู้สึกอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวตามคุณพิชิตชัยไปพูดคุยกับน้องๆกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณฝน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์โตโยต้าสุโขทัยที่ซึ่งน้องๆทั้งสองคนมาฝึกงานแล้วนะครับ น้องๆครับ สวัสดีครับ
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 น้องๆครับเพราะอะไรถึงอยากมาฝึกงานที่โตโยต้าครับ
เพราะผมอยากมีอาชีพครับ แล้วก็อยากเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ครับทำให้ครอบครัวผมภูมิใจ
ครับผมก็อยากมีอนาคตที่ดีครับ สิ่งที่ผมทำไม่ดีไปผมก็อยากจะขอโทษพ่อแม่ตอนนี้ผม ได้มีอาชีพมาทำงานนี้ผมก็อยากให้เขาภูมิใจในตัวผมครับ
แล้วมาทำงานที่นี่เราได้ฝึกอะไรบ้างครับ
หลายอย่างนะครับ งานช่างเกี่ยวกับการเช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนผ้าใบเบรก
อืม
แล้วก็ล้างแอร์ ตั้งศูนย์ล้อ เปลี่ยนยางถ่วงล้อ อะไรพวกนี้ครับ
นอกจากความรู้เรื่องงานแล้วน้องๆทั้งสองคนเนี่ยยังได้ประสบการณ์อะไรอีกบ้างครับ
การต้องควบคุม อารมณ์ตัวเองรู้จักอดทนครับมีระเบียบมีวินัยมากขึ้นแล้วก็รู้จักทำความสะอาดที่หลับที่นอนอะไรพวกนี้
อืม
ผมก็ได้รู้จักวินัยตนเองครับได้เปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ตื่นสายมากครับแต่เดี๋ยวนี้ผมเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม
ให้ตื่นเช้าเร็วขึ้นครับเพื่อมาทำความสะอาดห้องน้ำ เก็บผ้าห่มครับ แล้วก็เตรียมตัวไปทำงานแต่เช้าครับ
สุดท้ายนี้เรามีอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆบ้างครับ
อยากจะบอกเพื่อนๆที่กำลังหลงผิดหรือกำลังทำผิดอยู่นะครับ
ครับ
ให้ เปลี่ยนตัวเองใหม่เลิกครับ
อืม
ทำแบบนั้นมันไม่ดีครับมีแต่คนมองว่าเรา ไม่มีอนาคตนะครับต้องเปลี่ยนมาหางานทำมีอาชีพ แล้วก็ทำให้พ่อแม่ภูมิใจมั่ง
ผมก็อยากเป็นเพื่อน อะไรที่สิ่งไม่ดีก็อย่าไปควรทำมันครับเพราะมัน ไม่ดีทุกอย่างครับ แต่ขอให้คว้าโอกาสไว้เวลาใครให้โอกาสเราก็ขอให้คว้าไว้ครับ เราก็ให้หันมาทำงานตั้งใจเรียนในหน้าที่ไม่ต้องไปยุ่งกับพวกยาเสพติดอีกครับ
และสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณคุณวัฒนาและศูนย์โตโยต้าสุโขทัยนะครับที่ให้โอกาสผมได้มาทำโครงการดีๆแบบนี้ได้มีอาชีพ แล้วก็ขอบคุณครอบครัวที่คอยให้คำปรึกษาและคอยแนะนำไม่ทิ้งผมไปไหน
ผมก็ขอขอบคุณศาลเยาวชนจังหวัดสุโขทัยครับที่มีโอกาสให้โครงการแบบนี้เพื่อมาให้ผมเปลี่ยนแปลงชีวิตได้มีอนาคตครับ และผมก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่สถานพินิจจังหวัดสุโขทัยที่คอยดูแลเป็นห่วงใยเรามาตลอดคอยส่งเสริมคอยให้คำปรึกษาเรามาเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็คอยปรึกษาเขาเขาก็ให้คำแนะนำที่ดีครับขอบคุณครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้งสองคนที่มาร่วมพูดคุยกันครับขอบคุณมากครับ
ครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักสักครู่ ช่วงหน้าไปพบกับที่ปรึกษาบริษัทโตโยต้าสุโขทัยผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัด ถึงการให้โอกาสกับน้องๆเยาวชนในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เรายังมีผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่าน ที่รายการปันฝันปันยิ้มอยากจะแนะนำให้ได้รู้จัก ท่านเป็นผู้ที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสุโขทัยได้มาฝึกงานที่นี่ค่ะ ส่วนเหตุผลจะเป็นเพราะอะไรนั้น ตามคุณพิชิตชัย พิธีกรภาคสนามของเราไปพบคำตอบได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสไปคุยกับน้องๆที่ฝึกงานที่โตโยต้าสุโขทัยนะครับ และตอนนี้ผมอยู่กับคุณวัฒนาเรืองปัญญาวัฒนาที่ปรึกษาบริษัทโตโยต้าสุโขทัยผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดสวัสดีครับคุณวัฒนาครับ คุณวัฒนาครับผมอยากทราบว่าเพราะอะไรทางโตโยต้าสุโขทัยจึงให้โอกาสน้องๆมาฝึกงานที่นี่ครับ
เนื่องจากว่าสมัยเด็กๆผมเป็นเด็กเกย์เนาะ ก็ทะเลถลายได้เรื่อย ก็ทำผิดบ่อยครั้งเหมือนกันก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ที่ท่านดูแลผมอยู่ ให้เริ่มขึ้นต้นใหม่ได้ เพราะเรามีความคิดว่าการให้โอกาสกับคนที่หลงผิดไปเนี่ย
ครับ
มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี เมื่อผมมีโอกาสผมก็คิดจะให้
ครับ
นะครับ ตอนนี้เนี่ยงานที่ทำอยู่ก็คือโครงการคืนคนดีสู่สังคมของเรือนจำสุโขทัยมีความรู้สึกว่าใช่เด็กๆหลงผิดก็มีเยอะ โอกาสที่จะต้องให้เขาก็ควรจะมี
ครับ
หากเด็กไม่ได้โอกาสเลย เด็กจะไปทางไหนก็ยากเหมือนกันนะครับเนื่องจากผมทำงานอยู่กับเรือนจำสุโขทัยกับครูพุทธสุโขทัยมาก่อน
ครับ
ทำให้ผม เข้าใจเรื่องพวกนี้ว่า หากคนที่กระทำผิด แล้วยังอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดิมนะครับ
ครับ
โอกาสแก้ปัญหาได้ยากมากผมจะให้โอกาสให้เด็กเข้ามาอยู่ในพื้นที่แล้วขอเจ้าหน้าที่ดูแล แล้วผมจะเอาคนมาเจ้าหน้าที่ของผมมาควบคุมให้โอกาสเขา
ครับ
ฝึกอาชีพเขาเด็กๆพวกนี้ก็จะอยู่ในสังคมใหม่ที่มีโอกาส ไปได้ดีกว่า
แล้วในอนาคต ศูนย์โตโยต้าสุโขทัยครับมีแผนที่จะต่อยอดให้โอกาสน้องๆเหล่านี้หรือน้องๆกลุ่มอื่นอย่างไรบ้างครับ
รอบนี้เนี่ย เราขอให้ใช้พื้นที่นี้เพื่อดูแลเด็กสองคน
ครับ
ผมเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือดีแล้วก็ดูแลเด็กอย่างดีเด็ก ก็ดูดี
ครับ
ตั้งใจทำงานนะครับ ก็อยู่กันมาได้ถึงเกือบ3 เดือนละณวันนี้นะครับ
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าหากโครงการอย่างนี้และถ้าเด็กช่วยเด็กได้มากกว่านี้ได้
ครับ
พื้นที่ตรงนี้มีโอกาสจัดการเด็กได้ดูแลเด็กได้ ประมาณ 10-12 คนเลยนะครับ
ครับ
คิดว่าเรื่องที่ทำอยู่มันเป็นเรื่องที่ดี ลองดูก็ได้นะครับที่ จะทำให้มันเป็นโครงการดีๆขึ้นมาดูแลเด็กได้มากกว่านี้ครับ
ครับ ครับการทำงานที่ผ่านมาครับมีอุปสรรคหรือปัญหาอย่างไรบ้างครับคุณวัฒนาครับ
ก็มีไม่น้อยแต่ว่าก็แก้ไขได้นะครับเช่นว่าก่อนที่จะเอามาเข้าโครงการเนี่ย ต้อง ทำความเข้าใจกับเด็กที่จะมาเข้าโครงการอย่างดีเลยนะครับอย่าก็เลือกอย่าไม่เลือกนะต้องเลือกแล้วต้องคุยทำความเข้าใจเพราะว่า หากเด็กมาเพื่ออยู่ไปวันๆหนึ่งเนี่ยจะอยู่ไม่ได้ฮะเพราะเราเข้มงวดกับเรื่องของการตรวจปัสสาวะด้วย
ครับ ครับ อ๋อ
ทั้ง เข้มงวดเรื่องการกินการอยู่เรื่องเวลาทุกอย่างเลยครับเรื่องรวมทั้งการฝึกวิชาชีพเขารู้เรื่องที่จะทำงาน
ครับ
ในเรื่องของโตโยต้าได้หมดในพื้นที่ในเบื้องต้นเลยครับ
ครับ
นะครับ
ครับสุดท้ายนี้คุณวัฒนาอยากฝากถึงภาคเอกชนที่ให้โอกาสกับน้องๆเยาวชนที่เคยพลาดอย่างไรบ้างครับ
การช่วยเด็กไว้ได้คนหนึ่งเนี่ยผมได้รับการ กล่าว ได้การพูดกล่าวของหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัยพระราชวิมลเมธีนะครับ
ครับ
ท่านบอกว่า กุณา ช่วยเด็ก ไว้ได้คนหนึ่ง ดีกว่าสร้างเจดีย์7 ชั้นอีกนะ
อืม
ก็อยากจะฝากกับผู้ประกอบการทุกท่านรวมทั้งหน่วยงานราชการด้วยหากมีโอกาสได้ช่วยเหลือเด็กๆอยากให้ช่วยกันดูแลหน่อยนะครับ
ครับ ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณวัฒนาเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้โอกาสรายการปันฝันปันยิ้ม ที่มาถ่ายทำรายการนะครับรวมทั้งให้โอกาสน้องๆทั้งสองคนนะครับมาทำงานที่นี่ขอบพระคุณมากครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้เห็นการฝึกงานของน้องๆณศูนย์โตโยต้าจังหวัดสุโขทัยกันไปแล้วนะคะฝนเชื่อค่ะว่ายังมีเยาวชนอีกหลายคนที่ต้องการโอกาสดีๆแบบนี้เช่นกันเพราะแม้พวกเขาจะเคยก้าวพลาดแต่ตอนนี้พวกเขาสำนึกผิดและอยากมีชีวิตใหม่อีกสักครั้งค่ะและคงไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นนะคะที่เป็นคนกำหนดชีวิตของตัวเองหากแต่คุณผู้ชมทุกท่านคือผู้ที่ให้โอกาสพวกเขาค่ะ แต่น่าเสียดายค่ะวันนี้หมดเวลาของรายการปันฝันปันยิ้มแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันจันทร์หลังข่าวภาคเที่ยงทางช่อง 5 แห่งนี้วันนี้ฝนพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน